ความเสื่อมเสียวัด ไม่รู้วันไหนนี่พอโบโหก็จักวันแหละจะปฏิวัติกันสักที คือที่จะตับนั้นไม่ คุยได้โรสักที นายโต้คำปลาตองมันสักคำไม่รู้แต่ได้ใจคุณตุบ ราดหน้าจีนเป็นไหม ไม่ราดเป็นแต่กูมาอยู่หลายปีแล้วเคยราด เคยราดกูด้วยเด็กวันไปขึ้นควนนั่นนะ ใช่ยังมาดอก แกกูต้อง ราดหน้าจีนว่าเปลือมันยำปันตีวิ่งปรุงวิ่งปรุงไปตกซ้ายคอยา จอยไปดูมันกูติดซาลาเดก็สิว่า ติจาราเดมาจากติจาราเด อาเดโลกนายต้องครับ สัจจังในคำปราจิตันว่าสัจจังสัจจังคืออะไรพอสมควรไปเท่าวัน รวยได้ พูดได้มันตกตองลูกนายต้องอย่าล้อเล่น สัจจังคืออะไรสัจจังนี่ตำได้เลยก็คือสัจจาครับ คำว่าสัจจังนี่ก็คือสัจจา ไอ้ตึงสัจจาคืออะไรแล้วอ่ะกลุ่มผมทราบครับ ถูกไหมครับแม่มึงได้กำกรรมการอื่นละนึก เฮ้ยคนเราไปตองนะคนกันว่าโบได้ทำใจเล่าปลื้มมึงเสียกู ทำยากทำยากแก นี่กูติดทำปลื้มนี่แกกูลำบากมาคนมึงรู้ไหม จริงติดทำปลื้มเลยอัน เห็นนี่มาอยู่วัดตันมาจำนี่ตัวเรา ได้พึ่งพากันใจกันนั้น เห็นนี่มึงนี่กูเล่าข้าวไว้จีบลงจิตลงปอ จริงไหมดอง ฮะจริงไหมอะไรประมาณนั้น แรงมันลุงปุ่นเดี๋ยว ซอยกูตามมาลุงปุ่นก็เล่นเพลงบอกว่าได้มั้ง ไม่มีได้บักบางเดียวว่าเราก็ล็อกกันมั่งเดียวก็ว่าบดมั่งล็อกกันมั่งอะไรประมาณนั้นวะ แรงพนันเป็นไม่ได้ฟื้นได้ยินวันนี้ อันดื้อเห็นไหมกูมาจริงแกกูตื้อวัดเรามาอยู่วัดเราอยู่ด้วยความมีความสุขเราอยู่ด้วยกันพึงประกาศได้ไงก็ใช่ไหม จัดจริงเห็นไหมมึงอย่าจี้ไปตองนานน้องอ้อยใจนี่มันอย่างเด็กแรงถึงมึงนั่นแก่แล้ว แก่แล้วมึงก็ได้ไหมมึงรู้เปล่ากูแก่แต่ว่าก้าวไม่แก่ คนเราอันอาจจะแก่เรายังมาได้กันเต็มที่ผมนะ แต่ว่าลดล้มดูกูสมบูรณ์ ถ้าเคยได้เป็นกิ๊กเลยจะไม่ใช่รัก ใช่เพราะพี่ต้องจะเน้นนักแต่เดี๋ยวก็จึกจักกับปูนปูน เดี๋ยวเร่งกูยังแข็งมันปูนนั่นแหละกูจะปูนปูนในตึงตานี่ อย่างนี้ กูไม่กลัวเลยกว่าป้ากูเตะว่าข้าวนี่กันนะกูหลายความไม่จับหลอกก็ ใช่เป็นเพื่อเตะว่าได้ข้าวในกันนะกูเป็นเซอร์ครีมตาหน้าข้าว ล้านจ้าว่าปนี้ตะลุงต้องถ้าตึงอยากให้หน้าข้าวสดใสตึงต้องใช้ครีมใช้ครีมกูเป็นเซอร์ครีมตาหน้าข้าวเสร็จแล้วปอดตาคืนนั้นกูนอนนะแกนะปัดลมก็ไม่กวยก็ดับร้อนกว่าป้าตึงนอนไรหัวปลานมอน ยกขึ้นเลยว่าเจ้าครีมติดหน้าได้ไปอยู่บนว่ามันข้าวฟรีทั้งวันเลยอัน เห็นหน้าอย่างดำปีอยู่เลยว่าครีมไปอยู่แต่ว่าแม่ตา คืนเจือได้มึง ไอ้มึงเจอเจ๊น้อยครีมตาหน้าเข้ากูเจอเตเย็น แต่นั่นก็เตเย็น เตกบเพื่ออะไรเตกบก็หยิบที่จะบ้งเตมีพนักงานเจ้าหนังอยู่เตก็ตื้ออยากเย็นอยากไม่เป็นมันตีเด็ก ก็อยากอะไรก็โตมันก็อยากเตรุ่มเตรุ่ม ฮันบ่อยากที่ดูแล้วแหละโต เตรุ่มมัน พ่อก็ตั้งเป็นในมาโยวัด ทีนี้อ้อยใจได้มันเรียนศึกษาวิชาค่ะ อันแรกตรงมีไว้สักคนในวัดที่คุณไหนเลือกไว้สักคนแต่พอใจได้ กับท่านอาจารย์ผมจะก็ บอกท่านอาจารย์ไปคิดว่าผมนี่อยากจะก็คุยกับน้องเจ้านี้เป็นการต้นตัวเพื่อเราจะได้สัมพันธไมตรีที่ดี การเป็นน้องเจ้านี้มาอยู่ในวัดเรายังไม่ได้เล่นกันตี ก็อ้อยใจตื่นจะคุยกับเขาไหม
คุยได้จ้ะ
งั้นไปคุยจะได้รู้จักกันมั้งนะติดรวมอาจารย์
ค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
น้องชื่ออะไรกับน้องอ้อยใจ ตามปลือแกปลิ้นน้องออกหน่อย
น้องชื่ออ้อยใจไงล่ะ
น้องเจอใจใช่ไหมน้อง
ค่ะคุณชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ชื่อทอง
ชื่อทอง
ครับ
นามสกุลอะไรจ๊ะ
ตัวไทย ไอ้ตัวมู วักจิมจะไม่ตัดเลย
คนที่หัวโล้นนั้นชื่ออะไรจ๊ะ
ไอ้เรื่องก็น้อง
คนที่หัวโล้นนั้นชื่ออะไร
ไม่แก่ไปติงน้องเอ้ยนี่
ชื่ออะไรจ๊ะ
พี่เจอแก้วนามสกุลไม่แกล้วรักเธอครับ ระวังนะ นามกุลกันมาเบี้ยนกู